ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ล้วนมีจิตใจตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุด เก้าพรรษา สมเด็จพระนเรศวรทรงเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันและกอบกู้บ้านเมืองจากข้าจากอำนาจของพม่า หลังจากที่ตกอยู่ในอำนาจพม่า เป็นเวลา สิบห้า ปี พศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมื่อพระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษา งานสงครามในรัชสมัยของพระองค์ ทั้งในดินแดนไทยและดินแดนข้าศึก ได้ชัยชนะทุกครั้ง เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้ขออนุญาตค้างไว้ครับ
เอาเอาเอา เอาครับเป็นปรุงกันไม่รู้กันยังไงมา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 
บ้านเมืองนะคะแล้วก็พี่น้องของอำเภอเมืองสตูลนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะสำหรับจิตอาสาที่
พูดอะไรน้องว่า